ขึ้นดีเฮีย
อะไรอ่ะเข้ายังไงอ่ะเอาเจอเจอทางเข้าละ
อ่านะครับ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อะไรอ่ะ
สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Mass Game ที วี อุ้ย อีกแล้วเช่นเคย วันนี้อยู่กับ เกม Minecraft Pocket Edition นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่งนั่นเอง
ผม
Alpha Boot เก้ากับใครครับ
นีโน่คน
กับใครครับ
นีโน่คนเดิมครับคนเดิมที่ไหนคนครั้งแรก
เฮ้ยมา cast ครั้งแรกไม่ใช่เหรอ
เออใช่
นี่คุณคุณเป็นคนแรกใช่ไหมคุณ อันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Maze Runner นะครับ หรือว่า
เมดันเลอร์
อ้าวโทษที อ่านไม่ค่อย
ไปละลาก่อนบ๊ายบาย
เฮ้ยรอก่อนเฮ้ยเดี๋ยวดิ มายืนตรงที่ประตูฮะ อันนี้จะเป็นเขาวงกตนะครับ ก็ซึ่งต้องไปวิ่งถึงจุดเส้นชัยก่อน ซึ่งจะชนะนะครับ เตรียมตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว ไปแล้ว คุณต้องถึงก่อน
อย่าขุดอย่าโกง
ไม่โกงครับ ห้ามโกงนะครับแบบนี้ โกงเกณฑ์แตกครับ เกณฑ์ที่ตบเกณฑ์แตกครับ อ้าวทำไมกูมนวันที่เดิมวะ
แหม
เฮ้ยคุณจีโน่อยู่ไหนเนี่ย กูตามไปได้ไหม
อย่าตามดิ
โอ้ยเชี่ยตัน เฮ้ย
เอาแต่กลับมาที่เดิมอีก
ใช่เหรอที่เดิมเหรอ
เออ
ดีแล้วครับ ดีแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกเหมือนว่ามันมันเดินวนไปวนมาก็เดินกลับมาที่เดิม
อ๋อครับครับ
คือหน้าง่ายๆ
กูเดินวนกลับมาที่เดิมวะเนี่ย
โอเคเจอแล้วเจอทางโอเคไป
เอ้ย เอากูเดินกลับมาที่เดิมไหม
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เข้ามาว่าเมื่อกี้เห็นสองขีด เฮ้ยใครเนี่ย
เอ้ยตามมาทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่า โทษ
โอ้ยโอ้ยตีตี
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมถึงก่อนแน่เชื่อผม เชื่อผม
รู้ทางไง
ผมเก่งผมเก่ง อันนี้โหลดแมปมาทำการสร้างนี่ กูขี้แตกตายตั้งแต่สามวันแรกแล้ว
เลือดขึ้นหน้า เลือดขึ้นหน้าตาย
ครับเลือดขึ้นเลือดนองหน้าตาโอ้ยตัน ไปคุณจีโน่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไหนอะยังตอนนี้ไม่เห็นชื่อเลย
โอ้ผมไปไกลแล้ว โอ้ยคุณมันอ่อนหัดเกินไป
ทางตันแน่ๆอย่างนี้
ตัน เฮ้ยทำไมกูรู้สึกเหมือนกูเดินกลับมาที่เดิม ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูเดินกลับมาที่เดิม
พี่งงเหรอเนี่ย
เคยเล่นมา
อันนี้มันยากจังวะโปเอาไง
โอ้โหห้ามห้ามโกงนะฮะห้ามต่อดินขึ้นไปนะครับ อ่า
อย่าเห็นขุดนะ
อ่ะ เอาขุดไม่ได้เหรอ โอ้อะไรวะ
ไม่ได้ต้องขุด ก็ขุดมันจะไปวางไง
ไม่ขุดแบบว่าเก็บเอาไว้เฉยๆไงยามฉุกเฉินไงเอ
ยามฉุกเฉินนี่
อ ยามฉุกเฉิน เอา
ไม่เฉินค่อยขุดก็ได้ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดก่อนยามฉุกเฉิน เอาเอาเอาตันตันทั้งหมดเลย
ไหนครับตันเลยครับ ตันเลยครับ
คุณตันพี่ตัน
เออคนละตันไอ้สัส
เฮ้ยทำทำที่ม้าอยู่ตรงนู้นเราต้องตามเขาไป
เฮ้ยมึงอย่าตามดิ <laughs> กูตามมึงไปแล้วรอบนึงมึงอย่าตาม
ต้องพยายามมองชื่อเขา ซึ่งลิบหลี่มากๆตอนนี้
ซึ่งตันไปแล้ว โดนคุณอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังหันหน้ามาดิ
ไหนวะ กูเห็นแต่แจ็คเดซี่ อ้าวนี่อะไรเนี่ย
นี
เฮ้ย รู้สึกผม
่
เฮ้ย ผมมาตรงขอบแล้วเนี่ย ขอบ
จะเข้าเข้าเข้าใกล้ชื่อพี่มาขึ้นแล้วอ้าวตันอีกปะโท
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอ เฮ้ย ตันไหม
หืม ยิ่ง
ไปไกลแล้วไกลแล้วเฮ้ยผมจะตัน <laughs> ตันกลับเดิมกลับทางเดิมกลับทางเดิมแล้วไปเจอทางเอ่อตรงไปตรงไป
ตันอีกปะโท
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปไหน อ๋อนี่ไงอยู่ตรงขอบนี่ว่ะอยู่ตรงขอบ
เอาแล้วไม่ตรงนี้มันวนไปมันเอามันวน
ไม่รู้อะถาม
เอาเข้าไปตันอีก
<laughs> ตายแม่งเอ้ย
เขาวงกตที่มีเดอะบุ๊กเดิมๆตรงนี้เอาโตตรงนี้มีทางไม่เห็น ไปไปไปอย่าตันเว้ย ตันเฮ้ยพี่มาพี่มาอยู่ฝั่งนู้น
เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นแล้วกูเห็นแล้วเนี่ยกูเห็น
เฮ้ยทำไมล่ะไม่ได้พีพีซะหน่อยเอาตันไปเนี่ย
ไม่ตันพี่พี่เดาได้ มึงอย่าตามกูดิ
ก็จะไปทางเนี้ยพอดีอ่ะปะโถ
ก็กูจะมาทางเนี้ย
โอ้ยร้าน
อ้าวเหี้ยตันตันตัน
เอาตันตันอีก
เหี้ยแม่ง
เดินมาตั้งนานตัน ไปโหลดแมปแข่งมาเล่นจะดีกว่าแบบนี้อีก
เออผมว่านะ กลับทางกลับทางเดิมไปเลี้ยวซ้ายตรงซ้าย ตรงเลี้ยวซ้าย
เอาเอาอะไรอีกอะเนี่ยเอาทำไมหน้าติดกำแพงเนี่ยอยู่ดีๆ
<laughs> เอาตอนนี้ แบบนี้ช่างยากลำบากเหลือเกิน
ขุดดินเลยไหมฉุกเฉินละ
ฉุกเฉินละอืมเฉินละตอนนี้เราหาทางไม่เจอแต่ห้ามกระโดดหนีนะฮะต้องแบบว่ายังไงอะดูดูทางก่อนดูทางดูทางได้นะแบบนี้ ห้ามอ่า
ไอ้ดูทางนี่มันไม่โกงอะนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
ใช้กี่อัน
ขอดูทางก่อน ทางแม่งโคตรซิกแซก ใช้ประมาณห้าอันครับห้าอัน เฮ้ยคุณสวัสดี
ไหนอะไม่เห็นเลย
นี่มองมานี่ดิข้างหลังข้างหลัง <laughs> แม่ง
โอ้โห
เฮ้ยแมปมันกว้างมากเลยนะ
แล้วเส้นชัยอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้ <laughs> อย่าถามกูตอนนี้เราอยู่ตรงกลางใช่ไหม
กลางเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยวไปทางขอบไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ
อ้าล่วง
คุณจะ
ล่วง
กูกูไปไหนดี กูหาทางแป๊บ
ทางไหนวะที่เราขึ้นมา
กูโดดตรงนี้แม่ง โอเค
เจอทางที่เราขึ้นมาแล้วเอาไม่ใช่เอาเอาแล้วทางไหนเนี่ยเรียบร้อย
เฮ้ยคุณคุณมาทางนี้ดิ เห็นผมเปล่ามานี่มานี่ ผมเจอทางใหม่ด้วย
ทำไมเหรอก็เรื่องเยอะเลยดิ
นี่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 ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาตามกัน ตาม
แพงตลอดเลยเนี่ย
ก็อย่าเอาหน้าชนกำแพงเนี่ยครับ
หน้า
เดี๋ยวเป็นฝ้านะครับ
ไม่น่าชนกำแพงก็หน้าไปถูกับกำแพงนี่แหละ
ถู
เอาหน้าไปถูอะไปทางไหนเนี่ยทางนี้โอเค
ตามมาแล้วกัน ถ้าตามถูกก็ตามมาถ้าตามไม่ถูกก็ไม่ต้องตาม ขวาร้ายซ้ายดีไปทางไหนดีครับ
ยังไม่ไม่ถึงเลยแล้วแล้วแล้วก็อยู่ชื่อก็อยู่โคตรไกล
มันมีขวาร้ายซ้ายดีอะไปทางดี
แต่ต้องไปทางซ้ายไปขวาเลย
ขวานี่
ไป ไป
โอเค
นี่ไงซ้ายแม่งตัน
ซ้ายแม่งตันขวาเฮ้ยขวาแยกครับ
เออเนี่ย
กูไปทางนี้ดีกว่า เอาเหี้ยกูวนกลับมาที่เดิม
เอาวนกลับไปที่เดิมคืออะไรเอ้า
ก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่ถูกทางแล้วถูกทางแล้ว เฮ้ย ผมมาอยู่ตรงขอบกำแพงเมืองแล้ว อีกกูต้องเป็นผู้ชนะ กูต้องเป็นผู้ชนะเอาเหี้ยตันเฮ้ยเอาเหี้ยตันจริงด้วย
เอา
อาจจะไม่ใช่ทางนี้นะฮะใครจะรู้ได้
เอาเฮ้ยเฮ้ย ออกชื่อหายไปอยู่ตรงนู้น
คุณจีโน่อยู่ไหนเนี่ย
กำลังตามไปอยู่ เฮ้ยถึงสุดของกำแพงแล้ว ยังไม่สุดยังไม่ถึงขอบนี่หว่าเอ้าตันอีกมีทางเดียวนี่หว่าโธ่
เฮ้ยอยู่ถึงกำแพงเมืองอีกแล้ว แล้วก็ตันโอ้แล้วก็มีทางแยก
ไม่ตันไว้ตรงนี้
โอ้ยขวดน้ำร่วง
อ้าวมีสองทางอีกแล้วให้เลือกให้เลือกเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ทางเดิม ทางออก
ฮะ เอ้าเฮ้ยมึงชนะแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โหแม่งอยู่โคตรไกลอ่ะเฮ้ยคุณจีโน่ชนะใช่ปะ
เออใช่ก็
โอ
ก็คือเดินตามพี่มาร์ค้มาทางเก่าอ่ะมันจะมี ตรงทางขวาที่มันมันจะมีทางเข้ากับกับตรงไปใช่ไหมเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วจะมี ก็เดินเข้าไปเลย
นี่กูต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมึงจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวนะเราท้ากันไว้ตอนไหน
เปล่าล้อเล่น
เราพนันกันไว้ตอนไหน You are คนกักฉันคนกักไม่ใช่กำกัก
เออแม่ง แม่งจะมืดแล้ว มารับกูหน่อย <laughs> มารับกูหน่อย
ปีนบันไดเลยปีนดินขึ้นมาเลยปีนดินด้วยนะปีนดิน
โอเคปีนดินปีนดินใช่ไหมเดี๋ยวนะมาหนึ่ง เดี๋ยวผมขอไปหาคุณนะ ประมาณห้าอันโอเค
เดี๋ยวทำไมทำไมต้องเรียกว่าปีนดินด้วย
สองสามสี่ห้าโอเค โหอยู่นู้นโคตร เหี้ยเกือบร่วง คุณมาใช้วิธีที่ขี้โกงที่สุดในโลกครับ
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้อยู่
เอ้า
ไหน
เดี๋ยว
แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วตรง
กูมาแล้ว
มาเรื่อยๆเลยตรงมาเรื่อยๆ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 มานี่มานี่
เสียงรถเมล์มาแล้ว <laughs> กูเดินมาแล้ว
เออนั่นทางออกตรงนั้นแหละเออ
ยูเว อ่ะ you win congratulation เย้เค กูชนะอะ แล้วใครมาดักกูก่อนวะเนี่ย เอีย
บอกไง
โอเคนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยแล้วก็อย่าลืม
มุดดินก่อน ขอดำดิน
ดำดินเหรอ
โอ้ยนึกว่าบัว
มึงต้องอยู่บนมหาสมุทร
นึกว่าบัวเดินมา
มึงต้องอยู่บนมหาสมุทร ทำอะไรเนี่ย เอา เอา
มันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ของมึง
โอเคขุดได้ละ
ฮะอะไรของมึง
โอ้ยมันเจ็บแน่
อี
มันมืดแล้วนั่นน่ะ
<laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย
มันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย ต้องมีมัน